ตัวอย่างที่ 1 นะครับ จงหาจุดศูนย์กลางและความยาวรัศมีของวงกลม ที่มีสมการคือ x บวก3ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y ลบ5ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 36 วิธีทำนะครับ จากสมการวงกลมที่โจทย์กำหนดให้มานะครับ x บวก3ทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบ5ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 36 เราจัดรูปแบบของสมการให้อยู่ในรูปของสมการมาตรฐานคือ x ลบด้วยลบ3ทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวกด้วย y ลบ5ทั้งหมดกำลังสอง 36 คุณครูทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองคือ 6กำลังสอง เมื่อเราได้สมการของวงกลมในรูปมาตรฐานนะครับ เราจะนำไปเทียบกับสมการ x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง จากการเทียบสมการทำให้เราได้ค่า h ก็คือลบ3นั่นเอง และทำให้เราได้ค่า k คือเลข 5 ค่า r ก็คือเลข 6 ดังนั้นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้นะครับ จึงอยู่ที่จุด SK หรือพิกัดเป็นลบ3 5 และรัศมีนะครับก็คือ 6 หน่วยนั่นเองครับ